กราบสวัสดีครับผมโอนิดีเกรฟวันนี้เราอยู่ในเกม MagMax กัน เกมยานยิงในตำนาน เกมนี้มีอุปกรณ์เสริม เนี่ยส่วนหัว เราสามารถไปข้างล่างกับไปข้างบนได้ ส่วนขา เลเซอร์ ขึ้นข้างบน เนี่ยเรามาไปล่างก็ไปบนได้ พอส่วนข้างบนเนี่ยการจะเปลี่ยนไป ถ้าข้างล่างเป็นเลเซอร์ไอสีแดงๆเนี่ย พอข้างบนเป็นอะไร เลเซอร์มันอะไรเราสามารถทำลายไอส่วนนี้ทำลายไม่ได้ พวกอะไรอะ โอ้ เอาอะไรนกเหรอ นี่ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยขากู ไอ้งามไส้ แต่ส่วนเลเซอร์ยังอยู่ ขา นี่ 1,000 โอ้โห หายสองส่วน หายทั้งหัวทั้งไอเลเซอร์ เหลือแต่ขา โอ้ เอาละเหลือแต่แกนกลาง นี่ อันนี้อะไร โดนปุ๊บ 1,000 โอ้มันถึงส่วนของดิน หัว รอดแล้วเลเซอร์ หลบ เอา ขา นึกว่าจะได้เหรอเพ่ โอ้โห เหลือแต่ส่วนแกนกลาง ระดับนี้เซียน ยังเก็บทันอยู่ ไม่พังง่ายๆไม่ตายง่ายๆหรอก โหนกเอา นกบ้าอะไรอยู่ใต้ดิน เฮ้ย ขึ้นข้างบนดีกว่า โอ้โห อะไรวะเนี่ย หมดจะพลาดก็พลาดง่ายเกิน โอ้โหเจอบอสในสภาพอย่างนี้ ตอนนอกรอบง่า อ่ะเอาใหม่ เออ เหลือแต่ โอ้คราวนี้มันทะเล ส่วนต่างๆอยู่ไหน โอ้ยอัพ เหลือหนึ่งชีวิต โอ้โหส่วนกว่าจะมา ขา ลงล่าง โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยปลาเหรอวะ เฮ้ยยังได้อยู่ เก็บเลย โอ้กระแสน้ำ โอ้โหหากระสุน โอ้โหเหลือแต่แกนกลาง ชีวิตสุดท้ายแล้ว ก็จะประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ